สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
สี่ เหมยกงจือหายใจเข้าลึกๆ และร่ายรำเร็วขึ้นเล็กน้อย ระงับความปรารถนาของเทียนจี้หลิงที่จะออกมา เธอดึงมือของเธอขึ้นไปในอากาศ และรวบรวมพลังอวกาศที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว สาม รัศมีสีเงินบนพื้นเริ่มเดือด และความผันผวนของอวกาศนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นทีละน้อย สามารถมองเห็นรอยแตกร้าวของอวกาศอันมืดมิดได้ ในรัศมีสีเงินนี่เป็นสัญญาณว่าพลังของอวกาศนั้นอุดมสมบูรณ์อย่างมาก สอง ร่างกายอันละเอียดอ่อนของเหมยกงจือเพิ่มขึ้นเล็กน้อย สีทองบนตัวของพยัคฆ์ขาวจางหายไปโดยสิ้นเชิง แต่บนพื้นผิวของเหมยกงจือมีชั้นแสงสีขาวปรากฏขึ้น เต็มไปด้วยความอาฆาตอันเฉียบคมรัศมี นี่คือรัศมีวิญญาณชั่วร้ายของเธอเอง หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงเวลากลับมาเป็นปกติในขณะนี้ และเสียงคำรามของสายฟ้าบนท้องฟ้าก็ระเบิดเกือบจะในทันที หากไม่มีสายฟ้าที่กระจัดกระจาย สายฟ้าสีทองหนาเท่ากับถัง ก็ตกลงมาจากท้องฟ้าราวกับหอกที่เจาะทะลุท้องฟ้าและโลก ไม่ว่ามันจะผ่านไปที่ไหนพื้นที่นั้นก็แตกสลาย แตกแสงบิดเบี้ยวชิ้นใหญ่และมุ่งหน้าตรงไปหาเหมยกงเจอ รอบที่สามพลังสายฟ้าการระเบิดของความเข้มข้นของพลังงานบริสุทธิ์ ไม่มีวิญญาณชั่วร้ายหรือการระเบิดที่ดังสนั่น เป็นเพียงการทิ้งระเบิดที่บริสุทธิ์ เป็นการกดขี่ด้วยพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด เหมยกงเจอผลักออกด้วยมือทั้งสองข้าง และพลังแห่งอวกาศรอบตัวของเธอ ก็กลายเป็นพายุสีเงินคล้ายกับพายุทอร์นาโดที่พัดเข้ามาทันที มีเสียงดังเกิดขึ้น แสงสีเงินระเบิด และกลายเป็นฝนโปรยปลายลงมานับไม่ถ้วน ที่กระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทาง แต่แสงสีทองยังคงตกลงมา ทำให้เหมยกงเจอล้มลงกับพื้น นี่เป็นสายฟ้าครั้งที่สิบเจ็ด และเป็นลูกแรกในรอบที่สาม ใบหน้าของเหมยกงเจอเปลี่ยนไปเล็กน้อย เธอรู้ว่าเธอทนไม่ไหว หลังจากนั้นทันทีสายฟ้าครั้งที่สองก็ดังสนั่นซึ่งมีพลังมากกว่าครั้งก่อนหากถังซานไม่ช่วยให้เธอได้พักสิบวินาทีเหมยกงจือก็รู้สึกว่าเธออาจจะไม่สามารถอยู่ต่อไปได้อีกต่อไปเมื่อการไล่รำความลับสวรรค์บิดร่างที่บอบบางของเธอพยัคฆ์ขาวตัวใหญ่ก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและโจมตีสายฟ้าด้วยการกัดเพียงครั้งเดียวพยัคฆ์ขาวก็กลายเป็นพลังชั่วร้ายที่น่าตกใจและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและถูกทำลายร้างไปพร้อมกับสายฟ้าเหมยกงจือคร่ำครวญและร่างของพยัคฆ์ขาวก็รวมตัวกันรอบตัวเธออีกครั้งแต่เห็นได้ชัดว่าเป็นภาพลวงตาเล็กน้อยนี่คือการใช้พลังชั่วร้ายที่ควบแน่นเพื่อส่งสายฟ้า แต่ด้วยการพัฒนานี้พื้นที่ที่ผันผวนรอบร่างของเหมยกงเจอได้จัดกลุ่มใหม่และดวงดาวก็ส่องสว่าง ด้านหลังของเธอมีขนกระจายออกไป และแสงสีเงินพราวก็พุ่งออกมาจากดวงตาแต่ละข้างกลายเป็นดวงดาวไม่กี่ดวงแล้วขึ้นไปบนท้องฟ้า สายฟ้าลูกที่สิบเก้าตกลงมาจากท้องฟ้ามีพลังทำลายล้างที่ทรงพลังกว่าแต่คราวนี้แสงสีเงินบิดเบี้ยวและดวงดาวก็เคลื่อนตัวสายฟ้าสีทองเคลื่อนตัวทันทีหันไปเป็นระยะทางและระเบิดเข้าสู่ความว่างเปล่า หากเธอต้องการแก้ไขการโจมตีด้วยความแข็งแกร่งบริสุทธิ์วิธีที่ดีที่สุดคือการใช้กำลังมีหน้าแดงบนใบหน้าที่สวยงามของเหมยกงเจอแต่ดวงตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยแสงที่แน่วแน่ ตัวตนของเธอเป็นคนที่เข้มแข็งโดยธรรมชาติและยิ่งเธอเผชิญกับความยากลำบากมากเท่าไหร่เธอก็จะยิ่งลุกขึ้นสู้กับพวกมันมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเห็นสิ่งนี้รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซานและถังซานก็เช็ดเลือดกำเดาออกดวงประทีปแห่งกาลอวกาศที่ปกคลุมไปด้วยของเหลวเจ็ดสีบนหัวของถังซานได้ถูกถอนออกแล้วนี่คือพลังทั้งหมดที่สามารถใช้ได้หลังจากการขัดเกลามาในปัจจุบันและในสถานการณ์ปัจจุบันของถังซานถังซานทำได้เพียงใช้เวลาในตอนนี้เพื่อถ่วงเวลาพักสิบวินาทีให้กับเหมยกงเจอ ในฐานะผู้พิทักษ์ของเหมยกงเจอเขาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีโดยธรรมชาติมากกว่าบิดาของเหมยกงจือราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ต้องการเตรียมตัวสำหรับลูกสาวของเขาแต่เขาคิดไม่ถึงว่าความน่ากลัวของภัยพิบัติที่ลูกสาวจะต้องเผชิญจะน่ากลัวถึงเพียงนี้หากเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงธรรมดาก็คงจะเสร็จสิ้นไปนานแล้วและคงเป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุถึงระดับความรุนแรงนี้ ถ้าจะพูดกันตรงๆในบรรดาความทุกข์ยากของสายฟ้าทั้งหกรอบรอบที่สามของเหมยกงจือนั้นดีที่สุดที่จะต้านทาน ทักษะเวทมนต์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงพลังเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีที่สุดคือการโจมตีด้วยพลังบริสุทธิ์พวกเขาสามารถใช้พลังน้อยที่สุดเพื่อแก้ไขการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดได้ เมื่อเห็นเหมยกงเจอนำทางภัยพิบัติสายฟ้าครั้งที่สามสำเร็จ ถังซานก็เข้าใจว่าเธอไม่น่าจะมีปัญหาในรอบที่สามนี้ ถังซานหลับตาได้หายใจเข้าลึกๆ ปรับสภาพของเขาในขณะที่จิตสำนึกของเขาแผ่ออกไปสู่ทะเล ในทะเลสีครามที่ไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งมีชีวิตรอบๆเกาะได้หนีไปแล้ว เนื่องจากการมาถึงของภัยพิบัติสายฟ้า แต่ด้วยการดึงน้ำทะเล ถังซานยังคงพึ่งพาจิตสำนึกของเขาเอง เพื่อสัมผัสถึงความผันผวนทางจิตวิญญาณนับไม่ถ้วน ที่เป็นของทะเล เผ่าพันธุ์ที่อยู่ห่างไกลออกไป เมื่อดึงความผันผวนเหล่านี้พลังทางจิตวิญญาณจำนวนมาก มาบรรจบกันที่เขาเสริมสร้างจิตสำนึกของเขาเอง สามรอบสุดท้ายของภัยพิบัติสายฟ้าระดับแปดนั้นยากที่สุดที่จะต้านทานได้ ภัยพิบัติสายฟ้าทั้งสามรอบนี้สามารถเปลี่ยนเหมยกงจือให้กลายเป็นขี้เถ้าได้ตลอดเวลา เป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทานเพียงแค่อาศัยความแข็งแกร่งของเธอ ภัยพิบัติสายฟ้าเช่นนี้น่ากลัวมาก เพราะมิติกำลังจะทำลายเธอ พลังของมิติเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เพื่อปกป้องความปลอดภัยของมิติ การดำรงอยู่ใดๆที่ทำลายความสมดุลของมิตินี้ จะถูกตอบโต้โดยมิติ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับพลังของมิติทั้งหมด และในทางกลับกัน เป็นไปไม่ได้ที่มิติจะฆ่าสิ่งมีชีวิตโดยตรง จากอากาศบางๆ มันสามารถได้รับอิทธิพลจากเหตุการณ์พิเศษบางอย่างเท่านั้น เช่น การใช้โอกาสแห่งภัยพิบัติสายฟ้า ปัจจัยที่ไม่แน่นอนสามารถถูกทำลายได้อย่างสมบูรณ์ ความยากลำบากภัยพิบัติสายฟ้าของถังซาน ในการเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้านั้นจะต้องยิ่งใหญ่กว่าเหมยกงเจอ เพราะเขามาที่มิติแห่งนี้ พร้อมจิตสำนึกทางพระเจ้าของเขาและครอบครัวของเขาเองก็ถูกปฏิเสธโดยมิติ ดังนั้นความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าที่เหมยกงจือกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ จึงเป็นพลังที่เธอไม่สามารถต้านทานได้ในการรับรู้ของเธอ แต่ทว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่มิติจะทำลายเธอได้โดยตรง เมื่อเหมยกงจือประสบความสำเร็จในการเอาชนะความทุกข์ยากนั้น มันก็เหมือนกับทะเลที่กว้างพอให้ปลากระโดดได้ ท้องฟ้าก็สูงพอให้นกบินได้ ในอนาคตก่อนที่จะถึงจุดสูงสุดของจักรพรรดิจะไม่มีการปราบปรามจากมิติอีกต่อไป ในฐานะผู้พิทักษ์ถังซานได้เตรียมวิธีการหลายอย่างโดยธรรมชาติ ทุกวันนี้เขากำลังคิดอยู่ว่าเหมยกงเจอจะต้องเผชิญภัยพิบัติจากสายฟ้าแบบไหน แม้ว่าเขาจะไม่สามารถทำนายภัยพิบัติสายฟ้าระดับแปดนี้ได้โดยตรงและแม่นยำ แต่เขาก็วางแผนที่เลวร้ายที่สุดสำหรับการดำรงอยู่ของภัยพิบัติสายฟ้าระดับแปดนี้ การใช้วัตถุสัญญาณกาลเวลาอวกาศเพื่อถ่วงเวลา ตอนนี้คือไม้เด็ดแรกและสิ่งต่อไปที่เขาจะใช้คือไม้เด็ดที่สอง สายฟ้าลูกหนึ่งแข็งแกร่งกว่าอีกลูกหนึ่ง แต่เหมยกงเจอได้ทำการปรับเปลี่ยนสิบวินาทีก่อนหน้านี้ ซึ่งทำให้ร่างกายของเธอเปลี่ยนแปลงได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และระดับพลังยุทธของเธอก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เธอก็สบายใจมากขึ้นในการใช้การเปลี่ยนดวงดาว และแทบจะไม่สามารถนำทางความยากลำบากของสายฟ้าไปยังบริเวณโดยรอบได้ และในที่สุดก็รอดจากการทิ้งระเบิดครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่มีอันตรายใดๆ แต่ทว่า เธอยังต้องทนทุกข์ทรมานจากการมีเลือดออกจากปากและจมูกของเธอและได้รับผลกระทบจากแรงกระทบกระเทือนจากการทิ้งระเบิดสายฟ้าและเธอยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่บ้างหลังจากกลืนยาศักดิ์สิทธิ์แห่งการรักษาที่พ่อของเธอมอบให้และแก้ไขภัยพิบัติสายฟ้าเธอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและมีโอกาสหายใจแต่ในเวลานี้เธอต้องประหลาดใจที่พบว่าเมฆภัยพิบัติบนท้องฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง สายฟ้าสีทองแต่เดิมดูเหมือนจะจางลงแต่แม้ว่าเธอจะต้องผ่านความยากลำบากแต่เธอก็รู้สึกหายใจไม่ออกเล็กน้อยสายฟ้าที่ตัดผ่านเมฆแห่งความหายนะเริ่มเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีทองเข้ม และเหมยกงจือก็อดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนสีหน้าของเธอเมื่อถูกรัศมีที่น่ากลัวอย่างยิ่งกดขี่ ยังไม่จบ ความทุกข์ยากสายฟ้ายังคงรุนแรงขึ้นแม้ว่าเธอยังคงมีความเชื่อที่แข็งแกร่งแต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วในขณะนี้ เธอเคยได้ยินราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ บรรยายถึงกระบวนการมากมายในการเอาชนะความยากลำบากภัยพิบัติสายฟ้าแต่เธอมั่นใจอย่างยิ่งว่าภัยพิบัติสายฟ้าที่เธอเผชิญในเวลานี้นั้นมีพลังมากกว่าที่พ่อของเธอเคยบอกไว้อย่างแน่นอน รอบที่สี่ของภัยพิบัติสายฟ้าพร้อมรัศมีแห่งการทำลายล้างเตรียมดูดซับพลังจากข้าเสียงของถังซานดังขึ้นอีกครั้ง ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงของเขาจิตใจที่กระสับกระส่ายของเหมยกงจือก็กลับมาสงบอีกครั้งเธอหันศีรษะไปพบกับถังซานได้เห็นเลือดบนจมูกของเขาที่ยังไม่ได้เช็ดออกในเวลานี้ถังซานค่อยๆยกมือขวาขึ้นและบนหน้าผากของเขารูปแสงสีศูนย์สีทองก็เปล่งประกายออกมาอย่างรุนแรงแสงสว่างแสงสีทองและเงาค่อยๆปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาดูเหมือนจะเป็นตีศูนย์สีทองแต่มันก็เป็นภาพลวงตามากและในขณะนี้แม้แต่ราชาปีศาจนกยูงก็ค้นพบว่า ในน้ำทะเลรอบๆเกาะมีจุดแสงสีฟ้าสดใสเพิ่มขึ้นมันไม่ใช่ธาตุน้ำบริสุทธิ์แต่เป็นแสงชนิดพิเศษอย่างแน่นอนมันรวมตัวกันอย่างรวดเร็วมุ่งหน้าสู่เกาะ ตีศูนย์ลวงตาในมือของถังซาน ชี้ไปในทิศทางของเหมยกงจือทันใดนั้นข้างหลังเขาแสงและเงาขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะสามารถขยายทางโลกได้หายไปในพริบตา เหมยกงเจอเห็นเพียงผมสีฟ้ายาวปลิวไปตามแสงและเงาขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะสูงหลายร้อยเมตรช่วงเวลาต่อมาพลังงานจำนวนมหาศาลถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของเธอทำให้ร่างกายของเธอเปล่งแสงสีฟ้าออกมา เมฆแห่งความทุกข์ยากบนท้องฟ้าที่กลายเป็นสีทองเข้มถูกปั่นป่วนในทันทีแต่พวกมันไม่ได้ทำให้เกิดภัยพิบัติสายฟ้าในรอบที่สี่ในทันทีสิ่งนี้คืออะไร ม่านตาของราชาปีศาจนกยูงหดตัวลง จากนั้นมันก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดูเหมือนจะมาจากความนิรันดร์ ทุกอย่างพูดดูเหมือนจะมีความจริงของสวรรค์และโลก และยังคงสั่นสะเทือนพื้นที่ทะเลขนาดใหญ่โดยรอบ นี่คือคำอวยพรของเทพสมุทร มีเสียงเฮิงเฮิงทะเลสั่นสะเทือน น้ำทะเลจำนวนมากเดือด และมีแสงสีฟ้าและสายฟ้าพุ่งออกมามากขึ้น บรรจบการเข้าหาเหมยกงจืออย่างรวดเร็ว รวมเข้ากับร่างกายของเธอ เพื่อให้แสงสีฟ้าปรากฏขึ้นตามธรรมชาติรอบๆตัวของเธอ พลังประหลาดนี้หล่อเลี้ยงร่างกายของเธอทำให้เธอฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้เกือบจะในทันที และดูดซับพลังงานความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าที่ซึมเข้าสู่ร่างกายของเธอได้อย่างสมบูรณ์ แม้ว่าพลังแปลกๆจะไม่ได้รวมกับความแข็งแกร่งของเธอเอง แต่ในเวลานี้ เธอรู้สึกได้ชัดเจนว่าเธอสามารถใช้พลังนี้และเปลี่ยนเป็นพลังของเธอเองได้ นี่คือพรของเทพสมุทรงั้นเหรอ เขาเป็นเทพสมุทรจากชาติที่แล้วจริงๆใช่ไหม ชาติที่แล้วเขาก็เป็นสามีของเธอด้วย ในใจของเธอความรู้สึกแปลกๆยังคงอยู่ในใจของเหมยกงเจอในขณะนี้ ดูเหมือนว่าเธอจะรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ได้รับจากการคุ้มครองของสามีของเธอ ความรู้สึกนั้นวิเศษมาก จนเธอลืมไปว่ากำลังเผชิญกับภัยพิบัติสายฟ้า มีเสียงดังเกิดขึ้น ฟ้าร้องคำรามเหนือศีรษะ และเมื่อสายฟ้าตกลงมาจากท้องฟ้า มันก็กลายเป็นแสงสีทองเข้ม สายฟ้าที่เต็มไปด้วยรัศมีแห่งการทำลายล้าง และพลังระเบิดอันน่าสะพรึงกลัว ตกลงมาแทบจะในทันที เมื่อเผชิญกับพลังอันสมบูรณ์ดูเหมือนว่าเทคนิคทั้งหมดจะไร้ประโยชน์ ดวงดาวต่างๆถูกทำลายและดวงดาวสามารถถ่ายโอนพลังได้เพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น รัศมีสีเงินที่ขับเคลื่อนโดยการไล่รำความลับสวรรค์ ก็ถูกทำลายไปทีละดวง และพลังอันบริสุทธิ์ของสายฟ้าก็หายไป นี่เป็นการโจมตีที่เต็มด้วยพลังทำลายล้าง โล่แสงสีฟ้าอ่อนชูขึ้นบนท้องฟ้าในขณะนี้ เหมยกงจือได้รำอย่างสง่างาม ใต้รัศมีสีฟ้าอ่อน พัดแสงที่เต็มด้วยการทำลายล้างอย่างต่อเนื่อง มันสลายไปได้ถึงแม้จะมีความกดดันอันไม่มีที่สิ้นสุด เธอก็ยังคงสามารถต้านทานมันได้ มีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง สายฟ้าแห่งการทำลายล้างมาทีหลัง ทีละอันหนักมากราวกับว่ามันสามารถกวาดล้างทุกสิ่งได้ แต่ทว่าทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังกระเพื่อมด้วยรัศมีสีฟ้า ด้วยพรของเทพสมุทร ก่อนที่สายฟ้าแห่งการทำลายล้างจะตกใส่เหมยกงเจอ มันจะถูกกรองอย่างต่อเนื่องทีละชั้น และพลังงานมหาศาลก็สลายตัวอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าจะใช้พลังแห่งท้องทะเลทั้งหมดมาต่อสู้กับความน่ากลัวของการทำลายล้างของสายฟ้า เมื่อเหมยกงจืออยู่ในนั้น เธอสามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของสายฟ้าแห่งการทำลายล้างอย่างลึกซึ้ง แต่เธอก็สัมผัสได้ถึงความกว้างใหญ่ที่มาจากทะเลด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ